Color good. อันนี้สวยมากทุกคน อันนี้แค่ทาง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่อีกหนึ่ง vlog ใหม่ของมินนะ วันนี้มินตาจะพาทุกคนไปเที่ยว พระบรมราชวังนะคะ ก็จะพาไปกันทั้งครอบครัวเลย จะขับรถไปนะทุกคนเพราะว่าไม่สะดวกที่จะขึ้น บี ที เอส เพราะว่าหลายสถานีเกินอะไรประมาณนี้นะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ล็อบบี้ละ เดี๋ยวจะขับรถออกไปกันค่ะ อาจจะรถติดนิดนึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ใดๆคือ let's go ให้ดูบรรยากาศข้างทางก่อนเข้านะทุกคน ก็ ของขายเต็มไปหมดเลย อยาก อยากเข้าห้องน้ำเดี๋ยวหาเข้าห้องน้ำก่อน She want pen? But fan? You like that? Yeah, it's very helpful. Or this. But that is I can put in your purse. Oh, be here. Maybe I want this one. What color? เอาสีไหนดี That color? Good. Are you want pink? เข้ามาแล้วทุกคน คนไทยเข้าฟรี <laughs> สองสองคนนั้นไปจ่ายค่าเข้าอยู่ เดี๋ยวรอ รอสามีกับแม่ย่าก่อน <laughs> สามีแบบว่าอะไรวะ นิดนึงนะ อ่ะ แล้วก็ได้อันนี้ item ใหม่มา
item ใบพัด
ใบพัด fan blow hand fan นะคะทุกคน ก็ร้อนอยู่นะ แล้วก็อากาศก็มีมลพิษนิดนึง
ทุกคน
ประมาณนั้น
ทุกคนช่วยผมด้วยผมพัดแล้วลมมันมาแล้วก็ลมไม่มาผมแล้ว
<laughs>
ลมไม่มาอีกแล้ว
เดี๋ยวรอย่ากับพ่อก่อน แล้วก็จ่ายตังค์นะคะ อยู่ตรงนี้เนาะ จะเป็นแบบว่าเขาตั้งตลาดเฉพาะช่วงสงกรานต์หรือเปล่าประมาณนั้นหรือเปล่า ก็ถือว่าโชคดีนะ มาถูกวันอยู่นิดนึง อะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็มีโชว์อยู่ข้างในด้วย เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเขาโชว์อะไร Let's go.
ทำไมอ่ะทำไมเร็วขนาดนี้ Why is too fast? It's too pain pain นะคะโอเค Very.
อันนี้ก็คือเรายังเรามาเดินในวัดโพนะทุกคน เพราะว่าก็หลงหลงมาแหละประมาณนั้น แต่ก็คือคุ้มอ่ะ สวยนะคะ แล้วก็เราไม่ได้เสียค่าเข้าเนาะ มีแค่สามีแล้วก็แม่ย่าเสียค่าเข้า ดูดิ It's pretty cool. อันนี้ก็คือเขามีของมาโชว์ขายช่วงสงกรานต์หรือเปล่า Look at this.
Sleeping? Yeah.
อ๋อ really เดี๋ยวเข้าไปด้านในดีกว่า อันนี้ก็คือเขาจะ prepare ไว้เล่นน้ำสงกรานต์นะทุกคน ดีอ่ะ มินไม่เคยมาแบบช่วงเทศกาลอย่างนี้แต่ก่อนเลยนะ ดูดิ ก็จะมีหลายเจดีย์มาก คือสงกรานต์น่ามามากทุกคน ถ้ามินไม่ได้แบบติดอยู่ไกลนะ มินจะพาลูกชายมาแบบมาอะไรแบบนี้นะ คือมันเป็นแบบมันน่ามาดูดิ ตรงนี้เขาก็จะเล่นน้ำกันลูกเห็นไหมครับปูพื้นไว้สำหรับเล่นน้ำดีเลย
แต่มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ
บ้านเราไกล
ใช่
We stay very far. <laughs>
แต่ว่าเราไปอีกที่หนึ่งไม่ใช่ที่นี้
It's beautiful.
Yeah
Temple beautiful.
yeah
Yeah, very good.
แต่ทุกคนมันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะ เวลาลื่นล้มอ่ะ หัวอาจจะแตกได้
เราก็ต้องเล่นแบบระมัดระวังไงลูก We have to play carefully.
หนูอยากไปเล่นที่ หนูอยากไปเล่นอีกที่หนึ่งที่แม่ที่หนูแม่บอกหนูอ่ะ
ดูคุณย่ากับ
คุณย่าอยู่นู่น
ป้ามาละ โอเค
ข้อเสียของที่นี่ก็คือ รถติด
ไป just walk, keep walking. พระใหญ่ ค่อนข้างมีความขลังนะทุกคน โอ้ยเหงื่อแตกไม่ไหว แต่ใดๆคือ โอ้โหสักครั้งได้มานะทุกคน เป็นอะไรที่แบบมีความขลังอ่ะ มีความขลังมากๆนะแม่ย่าตะลึงอยู่ ตะลึงเดินไม่ไหว สวย It's all paint by hand.
Hand painted.
เราดูความประณีตของเสาที่เขาแบบทำอ่ะ คือสวยมากเลยอ่ะ Baby about the good karma <laughs> from spirit.
The the back row. Like
อันนี้ก็คือด้านในของวัดนะทุกคน ก็ประมาณนี้เลย ประมาณนี้แหละมินก็พาครอบครัวทัวร์ทัวร์ในวัดโพก่อนนะคะทุกคน เพราะว่ามินหาที่จอดรถได้ใกล้กับวัดโพมากกว่า เดี๋ยวเราจะไปที่พาอ่าแกรนด์พาเลซเลยแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ ในนี้มันก็จะประมาณนี้แหละ ไม่ค่อยมีอะไรละ อู้ร้อนมากเลยทุกคน เหงื่อแตกเหงื่อแตน
เห็นอะไรครับวิวสวยงาม
เออ
ยานาวา บอกนะ
You don't need that right now, but you will when you get back in.
ร้อน hot ร้อนมาก
Uh, one cabinet thing.
มาถึงก็เดินอยู่ข้างนอกนะ
You know, the microprocessors the main uh, the main vestibules you can't
เดี๋ยวจะไปหาทางเข้า วัดนะทุกคน
see.
จะบอกว่าคนขับรถตุกๆเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากนะทุกคนแบบพยายามยัดเยียดพยายามขายของอะ่ะแต่ว่าเราดูการแต่งตัวของมินแล้วไม่ยังแล้วยังมีการบอกว่าการแต่งตัวเข้าไม่ได้นะ แบบผู้ชายใส่ขาสั้นใช่ไหมเออ เข้าไม่ได้นะ ต้องไปวัดอรุณต้องไปวัดอรุณเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นคือตะโกนแบบ นี่ขนาดแบบว่า นี่ไม่ตอบโต้อะไรนะ เพราะว่ามันไม่แบบเนาะก็ไม่ควรจะไปตอบโต้อะไรเขาหรอกแต่แบบแม่ยาคือแบบตกใจมาก คือเป็นอะไรที่แบบข้อเสียของการท่องเที่ยวไทยมาก ๆ เลยนะ คือแบบน่าเบื่อมากจริงๆ น่าเบื่อ โอเค we walk here เดี๋ยวเราจะเดิน เดิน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 เข้าทางนู้น
Sat there
ไปกัน อันนั้นก็คือวัดอรุณที่เรามาก็คือเพิ่งรู้นะว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอันนี้เลย รู้อย่างนี้เราข้ามมาตั้งแต่รอบที่แล้วที่เรามากันแล้วนะ คือไม่รู้จริงๆ เนาะเสียดายโอ้อันนี้สวยมากทุกคน อันนี้แค่ทางเข้านะนี่
นี่บัตรประชาชนเอา
We go there, we try.
ก็จะมาเล่ารายละเอียดในการเข้าชมวัดพระแก้วหรือพระบรมราชวังให้ฟังพอเป็นคร่าวๆนะคะ เพราะว่ามินรู้สึกว่ากฎระเบียบในการเข้าชมวัดเนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงนะเอาจริงๆเลยนะมินก็ไม่ได้มานานแล้วนะคะทุกคนจนจำไม่ได้เลยนะคะว่าครั้งล่าสุดที่มาเนี่ยนานเท่าไหร่ ส่วนเรื่องค่าเข้าชมเนี่ยราคาต่างชาตินะคะจะประมาณห้าร้อยบาทต่อคน ส่วนคนไทยอย่างเราเนี่ยไม่เสียนะคะ แต่ว่าต้องโชว์บัตรประชาชนทั้งเด็กแล้วก็คนโตนะคะ ในส่วนของการแต่งตัวเนี่ยก็จะต้องให้สุภาพเนาะอันนี้คือรู้กันดีอยู่แล้วเนาะเสื้อเนี่ยต้องคลุมหัวไหล่นะคะ เป็นไปได้ดีเลยก็คือแบบคลุมหัวไหล่หรือว่าคลุมแขนไปเลยถ้าสำหรับคนที่มีรอยสักอะไรประมาณนี้นะคะ ในส่วนของกางเกงคือของมินเนี่ยมีใส่ขายาวมานะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรคือผู้หญิงเนี่ยส่วนมากอ่ะจะมาแล้วก็คือใส่ขายาวมาอยู่แล้วแหละอะไรประมาณเนี้ยแต่คุณสามีของมินเนี่ยใส่ขาสั้นนะคะ
มันจะมีปราสาทตรงนี้อีก
แต่ว่านางก็คุมเข่าอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ผ่านนะคะ ทุกคนบวกทั้งแม่สามีของมินเนี่ยคือการแต่งตัวของแม่เข้าวัดโพได้นะคะ แต่ว่าเข้าวัดพระแก้วไม่ได้ที่มีผ้าคลุมหัวไหล่อย่างเงี้ยก็ไม่ผ่านนะคะ ก็เลยต้องซื้อใส่ใหม่ทั้งเสื้อยืดแล้วก็กางเกงขายาวของสามีกับของแม่ย่านะคะ ชิ้นละสองร้อยบาท ก็จะบอกว่าถ้าผู้ชายเนี่ยเหมือนเขาเปลี่ยนแปลงนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยจำได้เลยนะว่าสามีของมินใส่ขาสั้นแบบนี้แหละนางผ่านนะคะ แต่ว่ารอบนี้ไม่ผ่าน ก็เลยอยากจะแนะนำนะคะ ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยใส่เสื้อยาวใส่กางเกงยาวมาเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องมาเสียเงินซื้ออะไรใส่ชิ้นละสองร้อยนะคะ ว่านอกจากมันจะแพงเสียดายเงินแล้วก็อากาศเมืองไทยตอนนี้ร้อนมากๆ
โอเค so
ร้อนแล้วก็อบอ้าวมากๆนะคะทุกคน
พาแม่ย่าเข้าไปดูไม่ได้นะคะเพราะว่าคนเยอะ You see the green green Buddha on top? On top. That's one. It kind of have like magic history. โอเค คุณสากับแม่ย่าบอกว่าให้เราเข้าไปข้างในนะ เดี๋ยวเขาจะรอข้างนอกเนาะ เพราะว่ามีอธิบายให้ฟังว่าต่างชาติเข้าไม่ได้ที่เข้าไปไหว้พระ เดี๋ยวจะเข้าไปนิดหนึ่ง ไหนๆก็มาแล้วเนาะ อ๋อ ห่วงอย่างเดียวนี่แหละห่วงรองเท้าหายมาก Go we go in. โอเคเข้ามาละ
We're at the Grand Palace. Mom needs to get out of here. Everyone needs to get out of here. It's so hot.
Look at my face.
I know.
ทุกคนตอนนี้เราไม่อยู่ในร้านนะ เพราะหาอะไรกินก่อน
อะไรกินก่อนเหนื่อยไม่ไหว
You want one?
Yes, I don't know if uh, the menu how gonna be like much more, but it's very fast option.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
That's that one also.
What is that? Which one?
Yeah, coconut, lemon, orange, pineapple for juices.
Uh,
The pineapple is the weakest one flavor.
fried rice?
หืม
You want fried rice? They have sweet dessert also. You want anything, baby?
The lemon drink or that one?
This one. You want this one? You want the very sweet.
หลังจากเสร็จสรรพจบทริปทัวร์วัดโพธิ์และวัดพระแก้วหรือพระบรมราชวังเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็วาร์ปเข้าร้านอาหารที่มีแอร์ให้เย็นๆชื่นฉ่ำนิดนึงนะ เพราะว่าความที่อากาศร้อนมากๆนะคะ ทุกคนคือแม่สามีของมินเนี่ยอายุ หกสิบแปด แล้วนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าแม่ย่าเนี่ยสู้สุดใจอยู่นะ เพราะว่าอากาศร้อนมากๆค่ะ อบอ้าวมากๆ มลพิษด้วย และวันนี้มินก็จะขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะจบ vlog ของมินไว้ประมาณนี้เนาะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปที่มินทำออกมานะคะ ก็แลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายอยู่เด้อคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้มินด้วยนะคะทุกคนก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า vlog หน้า วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะทุกคน บ๊ายบาย